ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวว่า จงรักเพื่อนบ้านของท่านและเกลียดชังศัตรูของท่าน พี่น้องครับคำว่า จงรักเพื่อนบ้านของท่าน มีอยู่ใน พระคัมภีร์เดิมจริงๆคืออยู่ในพระธรรมเลวีนิติ บทที่สิบเก้าข้อที่สิบแปด แต่ประโยคหลังที่บอกว่าและเกลียดชังศัตรูของท่าน อันนี้ไม่มีอยู่ในพระคัมภีร์ ถ้ามันไม่มีอยู่ในพระคัมภีร์แล้วมันมาจากไหนครับ มันเป็นคำสอนที่พวกฟาริสี เพิ่มเข้าไปเอง ด้วยความเกลียดชังคนสมาเรีย ซึ่งพวกเขาถือว่าเป็นคนต่างชาติและสมควรที่จะรับการพิพากษาจากพระเจ้าไม่สมควรที่จะได้รับความรักจากพวกเขาเขาจึงต่อเติมเข้าไป คือนะครับตัดต่อพระคัมภีร์คือเอาของจริงและเพิ่มเติมเข้าไปของจริงก็คือจงรักเพื่อนบ้านของท่าน อยู่ในเลวีนิติบทที่สิบเก้าข้อที่สิบแปดและที่เพิ่มเติมขึ้นไปคือและ เกลียดชังศัตรูของท่าน นี่เป็นนิสัยของพวกฟาริสีซึ่ง พระเยซู ต่อว่า พวกเขาว่าพวกเขาทึกทักที่พระเยซูเคยพูดจำได้ไหมครับพวกเขาทึกทัก เอาว่า ถ้อยคำของมนุษย์เป็นพระวจนะของพระเจ้า เหมือนคำว่าและเกลียดชังศัตรูของท่านนี่เป็นถ้อยคำของมนุษย์เป็นถ้อยคำของฟาริสีที่เพิ่มเข้าไปต่อจากจงรักเพื่อนบ้านของท่าน ทำให้เป็นเหมือนเป็นพระคำของพระเจ้า ดังนั้นเมื่อเรา อ่านพระคัมภีร์หรือโดยเฉพาะเมื่อเราฟังคำเทศนาของนักเทศนะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นมาเทศที่คริสตจักรของเราหรือทางโซเชียลมีเดียก็ตามเราจะต้องรู้จักแยกแยะว่าอะไรเป็นพระวจนะ และอะไร เป็นความคิด เห็นของมนุษย์เป็นความคิด ของผู้เทศ มิฉะนั้นเราจะ เข้าใจผิดว่านั่นคือพระวจนะของพระเจ้า ผู้เทศนาจะต้องเทศ พระคัมภีร์อย่างสัตย์ซื่อในสิ่งที่พระคัมภีร์พูด และไม่เพิ่มเติมความเห็นของเราลงไปในพระคัมภีร์ซึ่งอาจจะไม่อยู่ในบริบทหรือในเนื้อหาของพระคัมภีร์ตอนนั้น แม้ว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ตาม แต่ก็เป็นความคิดเห็นของมนุษย์ซึ่งไม่ใช่พระวจนะของเจ้า ดังนั้นการเทศนาของเราจึงควรจะมีพื้นฐานอยู่บนเนื้อหาของพระวจนะของพระเจ้า ดังนั้นในการเทศนาของคริสตจักรของเราเราจึงมีการนะครับอ้างอิงข้อพระคัมภีร์มากมาย ในหนึ่งคำเทศ เพราะเราอยากจะให้สมาชิกมั่นใจได้ว่าเราเทศนาตาม พระวจนะของพระเจ้า เราให้ พระคัมภีร์ตีความพระคัมภีร์ด้วยตัวเอง เราให้สมาชิกได้เห็นว่าคำพูดของเรา มีพื้นฐานมาจากพระวจนะของพระเจ้า ไม่ได้เพิ่มเติมความคิดเห็นของเราลงไป อันนี้ผมไม่ได้หมายความว่าเราจะพูดถึงตัวอย่างไม่ได้ เราจะใส่ตัวอย่างเข้าไปไม่ได้ อันนี้ผมก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะขยายความไม่ได้นะครับ ธรรมาจารย์คนหนึ่งคือเอสรานะครับ ก็ อ่านพระคัมภีร์และอธิบายให้คนเข้าใจขยายความให้คนได้เข้าใจ ดังนั้นนักเทศน์นักสอนผู้นำก็อ่านพระคัมภีร์เตรียมเทศนาและขยายความได้ แต่จะต้องระมัดระวังไม่ให้ออกไปจากนอกเนื้อหาของพระคัมภีร์ตอนนั้น และระมัดระวังว่าต้องไม่ใช่พระวจนะของพระเจ้า ต้องถูกเทศนาไม่ใช่ความคิดเห็นของเรา บางคนก็อาจจะมีพระคัมภีร์แค่ข้อเดียว แต่ว่าเทศนาใส่ความคิด ข่าวคราวนะครับ เรื่องต่างๆนะครับ ลงไปเทศได้เป็นหนึ่งชั่วโมง อะไรต่างๆแบบนี้เราก็ต้องระมัดระวังใช่ไหมครับ มันบางสิ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดี แต่มันอาจจะไม่ใช่พระวจนะของพระเจ้า เช่นประโยคนี้ที่คริสเตียนทั่วไปรู้จักดี คือประโยคที่ว่าพระเจ้า ทรงช่วยคนที่ช่วยเหลือตัวเองก่อน นั้นเป็นคำพูดที่ดูสวยหรู ดูคมคายนะครับ เป็นคำคมที่น่าเชื่อถือ แต่นี่ไม่ได้อยู่ในพระวจนะของพระเจ้าเลยนะครับ นี่เป็นคำพูดของเบนจามินแฟรงคลิน ไม่ใช่เป็นคำจากพระคัมภีร์ แต่เนื่องจากอ้างกันไปอ้างกันมา นานๆเข้าจนคนก็นึกว่านั่นเป็น คำที่มาจากพระคัมภีร์ จริงๆแล้วพระเจ้าทรงช่วยเหลือคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นะครับ แม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือตัวเขาเองเลย เพราะเขาอยู่ในสภาพที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พระเจ้าก็ช่วยเขา ไม่ไม่จำเป็นต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนที่พระเจ้าจะช่วยเหลือเขา อันนี้ก็เป็นปรัชญาเป็นแนวความคิดของมนุษย์ นะครับ ที่พูดขึ้นมาและมันคมคายและเป็นคำคมที่น่าเชื่อถือก็เลยพูดต่อๆมา ซึ่งถ้าเราไม่ระมัดระวังเราจะเจอคำพูดหรือวลีหรือคำคมแบบนี้มากมาย และจะเข้าใจผิดว่าเป็นพระวจนะของพระเจ้า ดังนั้นครับพี่น้องที่รักครับทุกครั้งที่พี่น้องได้ยินคำพูดจากนักเทศน์นักพูดนะครับหรือได้เห็นการโพสต์นะครับถ้อยคำต่างๆลงในโซเชียลมีเดียที่ดูทันสมัย และอาจจะกลายเป็นไวรัลทางโซเชียลมีเดียก่อนที่เราจะเชื่อคำพูดนั้น ก่อนที่เราจะแชร์ความคิดหรือโพสต์นั้นออกไปเราจะต้องตรวจสอบดูกันว่าคำพูดนั้นเนี่ยถูกต้องตามหลักการของพระคัมภีร์หรือไม่ก่อนที่จะกดไลค์ก่อนที่จะ กดแชร์มิฉะนั้นเราอาจจะกดไลค์แล้วก็จะแชร์สิ่งที่ผิดไปจากเนื้อหาของพระวจนะของพระเจ้าเช่นในกรณีนี้นะครับประโยคที่สองบอกว่าและเกลียดชังศัตรูของท่าน อันนี้ถ้าเราแชร์ออกไปมันก็จะไปขัดแย้งกับพระคัมภีร์ในข้อ สี่สิบสี่ ที่บอกว่าให้เรารักศัตรูของเราและอธิษฐานเผื่อศัตรูของเราเห็นไหมครับเวลาเราจะไปแชร์ไปกดไลค์เรื่องราวต่างๆในโซเชียลมีเดีย เราต้องอ่านให้รอบคอบก่อนนะอยากจะหนุนใจพี่น้อง อ่านให้รอบคอบก่อน อ่านเสร็จปุ๊บคิดก่อนว่า อันนี้ถูกต้องตามหลักการพระคัมภีร์หรือไม่มีพระคัมภีร์ตอนอื่นที่พูดขัดแย้งกับ ประโยคนี้หรือคำคมที่ท่านกำลังจะโพสต์ไปหรือไม่ อันนี้ก็เป็นการตรวจสอบให้อย่างแน่ใจมิฉะนั้นเราจะโพสต์สิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่พระคัมภีร์ใช่ไหมครับถ้าเราไปโพสต์จงรักเพื่อนบ้านของท่านและเกลียดชังศัตรูของท่านแล้วก็โพสต์ผิดหลักการพระคัมภีร์เพราะพระคัมภีร์ไม่ได้สั่งให้เราเกลียดชังศัตรูแต่พระคัมภีร์สั่งให้เรารักศัตรูและ อธิษฐานเผื่อศัตรูของเราดังนั้นพี่น้องครับทั้งนักเทศน์และทั้งสมาชิกทุกๆคนก็ขอให้ระมัดระวังว่าสิ่งที่เรากำลังเทศน์สิ่งที่เรากำลังพูดสิ่งที่เราเห็นเขาโพสต์มาเป็นไวรัลทางโซเชียลมีเดียนั้นเราควรจะ โพสต์ต่อไปหรือไม่มันอยู่ในพระคัมภีร์หรือไม่ ผมไม่ได้หมายความว่าทุกประโยคที่พี่น้องพูดในชีวิตประจำวันมันต้องอยู่ในพระคัมภีร์หมดแต่ถ้ามันเป็นไปได้อย่างนั้นก็ดีสิครับผมก็หมายความว่าเราต้องระมัดระวังนะครับไม่เทศนานะครับโดยเข้าใจว่าสิ่งนั้นคำคมนั้นนะครับมาจากพระวจนะของพระเจ้าเพราะจริงๆแล้วเป็นความคิดเห็นของมนุษย์ที่ใส่ลงไปพวกฟาริสีชอบทึกทักเอาว่าถ้อยคำของมนุษย์เป็นพระวจนะของพระเจ้าเราเป็นคริสเตียนเราไม่ใช่ฟาริสีเราจะไม่ คิดอย่างนั้นเราต้องตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะเชื่อก่อนที่จะแชร์ก่อนที่จะโพสต์ออกไปอาเมนไหมครับให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้พระองค์ทำให้เราเป็นคนที่รอบคอบเมื่อได้ยินคนเทศนารอบคอบเมื่อได้ยิน การโพสต์ในทางโซเชียลมีเดียก่อนที่เราจะแชร์ ก่อนที่เราจะกดไลค์ขอให้เราได้ตรวจสอบว่าสิ่งนั้นถูกต้องตามหลักการของพระคัมภีร์หรือไม่เพื่อไม่ให้เรากลายเป็นผู้สนับสนุนคำสอนผิดหลักการผิดออกไปขอพระเจ้าโปรดให้เราเป็นคนมีความรอบคอบเหมือนพระบิดาของเราซึ่งเป็นผู้ที่ดีรอบคอบขอสรรเสริญพระเจ้าและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะมีโอกาสอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายหรือเจ็บป่วยพระคัมภีร์ลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราออกคำสั่ง โรคภัยไข้เจ็บก็ต้องเชื่อฟังเราดังนั้น ก่อนที่พี่น้องจะออกคำสั่งพี่น้องต้องเชื่อจริงๆว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือมันมิฉะนั้นเราออกคำสั่งไปก็จะเป็นการพูดจาลมๆแรงๆไม่มีอำนาจไม่มีสิทธิอำนาจแต่อย่างใด พร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราวันนี้ข้าพเจ้าขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่ในร่างกายของทุกคนที่ฟังมานาจานใหญ่อยู่ในขณะนี้จงออกไปจากร่างกายนี้เดี๋ยวนี้สิ่งแปลกปลอมโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างจงออกไป ขยับตัวทำสิ่งที่ท่านทำไม่ได้มาก่อนถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ ของพระเจ้าแอปพลิเคชันของคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ของเราซึ่งพี่น้องสามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android เมื่อท่านดาวน์โหลดแล้วท่านก็จะสามารถเข้าฟังมานาจารย์ใหญ่ฟังคำเทศนาฟังคำสอนฟังคำพยานชีวิตและเรียนบทเรียนเฝ้าเดี่ยวกับเราได้ตลอดเวลานะครับท่านสามารถจะดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือของท่านใน iPad ของท่านได้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน อา เมน อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยโอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดและเมื่อเศร้ากรมและเมื่อชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 อา
น อาเมน อาเมน พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข